สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับบาสอีกแล้วนะคะ ที่โกลบอลเฮ้าส์สาขาพังโคนในรายการที่นี่ก็มี และสำหรับวันนี้นะคะบาสจะพาทุกคนไปตามหาอะไร ตามบาสเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่ไงคะสิ่งที่เราตามหาในวันนี้ครกพร้อมสากสแตนเลสนะคะ จะเป็นสแตนเลสเกรด 304 นะคะ ไม่เป็นสนิม น้ำหนักเบาพอดีมือนะคะ ตัวนี้จะมีสรรพคุณพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีฝาครอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันกระเด็นเวลาเราตำพริกอะไรมันจะไม่เข้าตาเรานะคะ แล้วก็ว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับบาสนะคะ เพราะว่าขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 6 นิ้ว งั้นเราไปชำระเงินกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะราคาเท่าไหร่กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ อ๋อช่วงนี้โควิดพี่ขอเป็นสแกนจ่ายดีกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปเสร็จสักครู่นะ ค่ะนั่งเชิญใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบัสก็ได้ในสิ่งที่บัสตามหาแล้ว นั่นก็คือครกพร้อมสากสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ จะลองไปตำน้ำพริกทานกับที่บ้านลองดูค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้ที่ โกลบอลเฮ้าส์ สาขาพังโคนค่ะ EP หน้านะคะบัสจะพาทุกคนมาตามหาอะไรอีก ทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บาสต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บาสด้วยนะคะ โกลบอลเฮ้าส์ สาขาพังโคนแอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ